เลยนะครับวันนี้ผมจะสอนขยายหน้าจอตรงนี้แล้วก็มาทำแอนิเมชันด้วย ขั้นตอนแรกกดที่เห็นไหมสามขีด ด้านบนมุมซ้ายโอเคกดเข้าไป จากนั้นก็มาที่ตรงนี้ครับเห็นไหม รูปฟันเฟือง กดเข้าไปจึ๊ก แล้วก็กดที่เอา เดี๋ยว กดไหมแล้วกดที่ตรงนี้ครับลูกศรลงปั๊บ แล้วก็เลือกเป็นอันสุดท้ายครับมันก็จะใหญ่สุดๆเลย โอ้อันนี้ใหญ่สุดแล้วนะ โอเค อันนี้ผมลงมอดไว้ เอิ่มแล้วทำไมดาบผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ย คือพอดีผมลงมอดดาบไว้นะ อืมใช้ดาบเล่มไหนดีเนี่ยเอาเฮ้ย เล่มนี้มันไม่ใช่ดาบแล้วเนี่ย มันเป็นแค่สติ๊กไม้โง่เฉยๆ อันนี้น่าจะบั๊กเนี่ย อันนี้ก็ ปกติ โอ้ตรงนี้เท่นะแต่ก็ลบทิ้งก่อน โอเค จากนั้นก็กดมาตรงนี้ กดตรงนี้ มันจะบอกอะไรไหมนะ ถ้าท่านผู้ชมดาวน์โหลดตัว เอ ที พี มา แล้วก็กดเข้าแล้วให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม อันนี้คือที่ผมโหลด เอ ที พี มา มันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กด แค่นี้แหละ แค่ไหนได้แค่นั้นแหละ อ่าไม่ต้องพูดมาก เอาตัวละครลงมาเลยดีกว่า อืมอืมเตอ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  กดตรงนี้แล้วก็ลากไปอย่างนี้นะ ลากไปอย่างนี้นะ แล้วตัวละครก็จะขยายขึ้นอืม ประมาณนี้ อ่า พอได้ พอได้ ตรงนี้นะ ปึ๊บ งอ มันไม่ไทยสักเลยอ่ะ เฮ้ยสีได้อ่ะ โอ้เสียงเหล็ก อือหือ สุดยอด ลบทิ้งก่อน เราจะเอาอันอื่นนะ เอาอันอื่น เอาอันไหนดีเนี่ย เอาอันไหนดีเนี่ย ให้เอาอันเดียวนี้แหละ เอา แต่ก็เครียดเปลี่ยนเป็นดาบเล่ม เล่มไหนก็ได้ โอ้ โอ้ว้าว โอ้ว้าว โคตรเท่ โป้ง ว้าว สุดยอด โอเค เหมือนดาบพิฆาตอสูรอะ เราจะทำการกลับด้านดาบนะ ถ้าจะทำการกลับด้านดาบให้ท่านผู้ชมกดมาที่รูปตรงนี้เลย เห็นจะเป็นรูปประแจกกดจึ๊ก แล้วก็กลับด้าน กดจุดตรงนี้ก่อนนะ ถ้าจะกลับด้านดาบ ถ้าจะจับกลับด้านตัวละคร อันนี้มันยังกลับด้านไม่ได้ ช่างหัวมัน กดจุดตรงนี้นะ กดจึ๊กเห็นไหม เห็นไหม อันนี้มันก็จะเป็นชื่อดาบ ให้เรากดตรงนี้ครับ กดตรงนี้เลย จึ๊กเห็นไหม ดาบมันก็จะเปลี่ยนได้แล้ว แค่นี้เองง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก โอเคก็จัดท่าอะไรไว้ เห็นแบบ จัดท่าเท่ๆไว้ โอเค กดไปถึงห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกอันนี้ผมกดไปหกครั้งแล้วแล้วก็เริ่มจัดท่าได้เลย ชิงเหมือนแบบฉันกำลังจะต่อสู้อะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเคในหัวผมก็คือขีดกระโดดแล้วก็ฟันนะ อันดับต่อมาก็คือการ การ การนั่งแบบนี้ มันกระโดดแล้วก็ฟันยังไงเนี่ย ถ้าฉันไอ้มันกระโดดแล้วก็ฟันยังไงอะเต้อะไรประมาณนั้นอ่ะ ทำแบบนี้ครับชิง การจะท่าประมาณนี้แล้วก็ลงมาหน่อย อันนี้คือแบบ ทำเล่นๆเฉยๆนะอันนี้ มาสอนให้ท่านผู้ชมดู แม่งก็ปาไปสี่นาทีแล้วไอสัตว์กูยังแบบ ไม่ถึงไหนเลย โอเคปั๊บปั๊บจัดสำหรับมือใหม่นะ อันนี้สำหรับมือใหม่ ก็กลับออกมา จากนั้นก็ทำการฟัน วิ่งวิ่ง ทำการเอาดาบมาแบบนี้ แล้วก็ฟันแบบนี้ อืมกดไป กดจึ๊ก จึ๊ก แล้วก็ลงมาเลย อันนี้สมมติเฉยๆนะ โอเคอันนี้เกะกะขึ้นมาอยู่ด้านบนโอเคชิงเรียบร้อยครับแค่นี้เอง แล้ววิธีการเซฟแบบอยากแบบไม่อยากให้มันหายไปเลยอะ อะไรประมาณนั้นใช่ไหม กดตรงเดิมนะครับ กดตรงนี้นะ สามขีดเหมือนเดิม แล้วก็กดไปที่ อันที่หนึ่งตรงนี้ ต้องเร่งมือละ แล้วก็กดเสร็จสิ้น กดจึ๊กกดตกลงเมื่อกี้เลย แค่นี้ครับ ให้ท่านผู้ชมกด สามจุดตรงนี้เอ้ยไม่ใช่อันที่เราจะออกอ่ะเออกดหนึ่งแล้วก็กด yes แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ นี่อันนี้คืองานทั้งหมดที่ผมเซฟไว้ นี่ครับเข้ามาแล้ว กด กดเข้าไปดูเลย โอเคแล้วก็กด play เห็นไหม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  กระโดดแล้วก็ฟันชิงเป็นไง แค่นี้ โอเคจบพอสอนแค่นี้